ครับ มาขายมันนะครับ
มันหยังครับ
มัน
<laughs> มันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นครับ
มันญี่ปุ่น ส้มโอกินาวา อันนี้แม่ง อันนี้สุกแล้วบ่
ครับ
แซ่บบ่เนี่ย
แซ่บครับ
ชิมมึงดู หวานบ่
ครับ
อ๋อ ได้บีให้เขาเจ้าเบิ่งด้วยนี่ หัวนี่เป็นไงนี่ อบมาแล้วนี่
นี่ครับ
บ่ บีมองกลางๆ นี่เป็นไงเบิ่งดู โอ้ แก้ว อ๋อ มันเนื้อแน่น มันส้ม
ครับ
โอกินาวาครับ
ผมก็จะปลูกนะครับ
นี่บ่
ก็จะปลูก
อ๋อ ต้องเอายอดมันมาปลูกเนาะ หัวนี่เอามาขายบ่เนี่ย
มาขายครับ
ส่งทั่วประเทศนะครับ ขาย 3 โล 120 5 โล 230 10 โล 450
ผมปลูกครับ เนี่ยว่าผมเก็บมาครับนะ
มันก็เว้าไป เขาเอายอดมันมาปลูก
นี่ครับ ผมปลูกแล้ว
เออ อันนี้
ตัดยอดทิ้งครับ
เดี๋ยวเบิ่งดูในถุงนี่ได้บ่เนี่ย เทเบิ่งดู
อ๋อ
เดี๋ยวมีคนเหมา เทลงดู เทลงดูเนี่ย โอ้ แซ่บเลยเนาะ หวาน โอ้ หัวงาม หัวใหญ่ครับพี่น้อง
เร่งเข้ามาครับ เร่งเข้ามาครับ นี่ไงครับ เนื้อแน่นๆ ครับ
ส่งทั่วประเทศป่ะ
นี่ครับ
ส่งทั่วประเทศป่ะ
อันนี้ยังไม่ได้สุกนะครับเนี่ย
เออ อันนี้ยังไม่สุก อันนี้สุกแล้วนี่
ครับ
เนี่ย
เอาละครับ
ส่งทั่วประเทศนะครับ สนใจก็อุดหนุนได้ครับ สั่ง 3 โล 3 โล 120 5 โล 230 10 โล 450 ส่งฟรีทั่วประเทศ ว่าซั่นว่า
เดี๋ยว
โอ้ย แค้น บ่มีน้ำรองคอบ่พ่อ บ่มีน้ำรองคอบ่ แค้น
<laughs> นี่แหละครับ
โอ้ เนื้องามครับ เนื้อ
อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อยังไม่นึ่ง
เนื้อ เออ เนื้อสีส้ม นี่เนาะ
ยังไม่ได้นึ่งครับ
หวานหวานหวาน เอา แก้ว